โอเคครับคำถามแรกจาก Facebook นะครับคุณหมอครับคุณหมอครับพอดีว่าแฟนผมเนี่ยกินยาคุมมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าลืมทานยาคุม ประมาณเม็ดที่ 11 12 ลืมทานไป 2 วัน
2 วัน
ครับผมทีเนี้ยเราดันไปมีอะไรกันครับในวันที่ลืมกินยาคุมพอดีแต่พอนึกขึ้นได้ปั๊บก็รีบทานเลย2เม็ดติดต่อกันนะครับคือพร้อมกันเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้ววันนี้ทานตามปกติอีกด้วยนะครับแบบนี้มีความเสี่ยงมากน้อยขนาดไหนครับคุณหมอ
เคสน้องเนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เห็นบอกว่ารับประทานมาหลายหลายปีนะคะถ้ารับประทานมาหลายปีเนี่ย
กินเป็นปี ครับ
ยาคุมกำเนิดจะมีกลไกที่ช่วยป้องกันการคุมกำเนิด
ครับ
ได้เรียกว่าประสิทธิภาพสูงเลยค่ะถ้ากินมานานๆนะคะเพราะว่าก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่ากลไกหลักๆของยาคุมที่ทำให้เราไม่ท้องเนี่ยคืออะไรนะคะหนึ่งคือเรื่องของเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยไม่เหมาะสม
ครับ ครับ
ที่แบบสมมุติว่าบังเอิญมีการปฏิสนธินะคะ
ครับ
ไปอยู่ตรงนั้นมันไม่สบายอ่ะมันฝังตัวไม่ได้อ่ะก็ไม่ท้องนะคะการกินยาคุมมานานๆทำให้มูกหรือเมือกที่ปากมดลูกเนี่ยมันมีความเหนียว
ครับ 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 มันหนาครับ
การที่สเปิร์มจะเจาะผ่านเพื่อที่จะลุยเข้าไปทำการปฏิสนธิเนี่ยจะยากแล้วพอน้องนึกได้ปุ๊บ
อืม
รีบรับประทาน
แล้วทานถูกต้องด้วยคือทานแบบ2 เม็ดติดกัน2 วันเพราะลืม2วัน
<laughs> ใช่แล้วก็รับประทานเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการที่แบบเหมือนกับก็เป็นวิธี
ค่ะ
ถูกต้องฮะ
ที่ถูกต้องนะคะแต่จริงๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องรับประทาน2เม็ดพร้อมกัน
ค่ะ
สมมุติว่าลืมวันจันทร์กับวันอังคาร
ครับแล้ววันนี้วันพุธแล้ว
มานึกขึ้นได้อุ๊ยวันพุธจะเบิ้ลของจันทร์อังคาร2เม็ดใช่ไหมคะ แล้วคืนวันพุธก็จะต้องกินอีก1เม็ดกลายเป็น3
กินอีก
โอ้ถ้า 3เม็ดเยอะไปนะคะ
เย อะไปเดี๋ยวจะแบบมีอาการข้างเคียงคนเราเนี่ยจะลืมก็คือส่วนใหญ่จะลืม1เม็ดใช่ไหมคะอย่างเช่น
ครับ
ค่ะ
ว่าลืมวันจันทร์วันอังคารตื่นมาอุ๊ยเมื่อคืนเผลอหลับไปลืมกิน
อืม ค่ะก็
เบิร์น
กินทันทีที่นึกได้
ทาน
ตามแผงมันจะมีวันเนี่ยเลเบล
ครับ
ระบุอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าของวันจันทร์วันอังคารแล้วอ๋อลืมกินของเมื่อคืนก็เอาเม็ดนั้นมากินคราวนี้ไม่หลงละเพราะว่าพอคืนนั้นคืนวันอังคารแล้วก็กินวันพุธพฤหัสกินต่อไป
ครับ
เหมือนเดิม
ตามเดิมถูกไหมคะทีนี้เกิดลืม2เม็ดอย่างกรณีน้องเนี่ยก็คือแปลว่าลืมวันจันทร์วันอังคารวันพุธอุ้ยตายแล้วผ่านมา2วันไม่รู้ตัวเลยวันจันทร์ไม่ต้องไปแคร์ค่ะ
ค่ะ
ลืมแล้วลืมเลยถ้าแบบไม่เสียดายแกะเม็ดของวันจันทร์ทิ้งโยนทิ้งไปเลยถ้า
โยนทิ้งไป
ค่ะ
ไม่เสียดายนะคะโยนทิ้งไปเลยแล้วเราก็ค่อยหยิบเม็ดของวันอังคารกินทันทีที่นึกได้
ครับ
ค่ะ
แล้วคืนวันพุธเราก็กินตามปกติก็แปลว่าวันหนึ่งเนี่ยเรากิน2เม็ด
พุธ ครับ
ค่ะของวันพุธ
ไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องไปกินแบบวันละ3เม็ดเดี๋ยวผลข้าง
เบิร์น
ครับ
เคียงมันจะเยอะเกินไปแล้วถ้าแบบอาเจียนออกมายิ่งไม่ได้ผลอีกใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ทีนี้มันคงไม่จบแค่นั้นเพราะว่าน้องบังเอิญไปมี
เพศสัมพันธ์กัน
<laughs> เพศสัมพันธ์กันในช่วงที่ลืมพอดีนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
หลังจากวันนั้นเนี่ยที่เรากินยาคุมเบิ้ลเข้าไปแล้วเนี่ยอีก7วันที่เรากินตามปกติแล้วคืนวันพุธคืนวันพฤหัสศุกร์7วัน ถ้างดไปเลยก็ได้หรือจะใช้วิธี backup คือการใช้คอนดอมก็ได้
ใช้ถุงยางอนามัยร่วมด้วย
เพื่อความปลอดภัยเต็มที่
รักคืออะไร